สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้า มาตามกันต่อกับแนวทางฮานอยมัดรวมจะเป็นแนวทางของวันพุธวันที่ 11 เดือน 12 จะธันวาคม 2567 จะสำหรับวันพุธมื้อนี้ก็ มีแนวทางหวยลาวพัฒนาให้ด้วยจ้า ก่อนสิไปรับชมแนวทางฮานอยมัดรวมหวยลาวพัฒนามื้อนี้ก็เดี๋ยวมาเบิ่งผลย้อนหลังกันก่อนเนาะผลฮานอยของวันที่ 10 จะฮานอยมัดรวมจ้า น้อยมัดรวมจะเด่นไปที่ 39 วิ่งลูดจ้า สำหรับผล ฮานอยรอบเฉพาะกิจรอบแรกจ้า3ตัวบน 6 0 8 08 เข่า 80 จ้า โอ้สุด3ตัวน้อยเฉพาะกิจนี่กลับหัวเนาะ8 0 6กับ9จ้ะถ้าพี่น้อง FC ท่านใดนำไปเป็นแนวทางและกลับหัว6กับ9มานี่ถือว่า3ตัวโตดเนาะตัวเน้นเลยเนาะจ้ะมักกลับหัวค่ะสำหรับสุด3ตัวระหว่าง6กับ9โอ้โห สำหรับ80ของเฮาก็ถือว่าเข้า08ถือว่าเข้า80เนาะชุดการจ้า2ตัวล่างเฉพาะกิจ92เข้าตรงๆจาก92มาตัวเน้นเต็มๆเปิดมารอบแรกคือเด้งบนล่างเลยจ้ะน้อยเฉพาะกิจนี่ปังแห้งเด่น9วิ่งรูด9มาจ้ะ สำหรับรอบพิเศษจะ052ของเฮามี53เข้ามา52 2ตัวล่างพิเศษ23 23สุดเด่นของเฮามาแต่ว่าจับคู่พลาดไปเนาะจับให้เลขพี่น้อง34เขาก็มา23เด่น3มีหลุด3มาจากพิเศษล่างจ้าสำหรับรอบปกติ160ล่าง41พลาดไป รอบ VIP จ้า762ล่าง41ตัวเดิมพลาดไปเด้ง สำหรับสูตร3ตัวของเฮากับพลาดไปเนาะ สิเข้ากับเขาแค่กับหัวรอบเฉพาะกิจเนาะจ้ะ คู่นี้เนาะ980เนาะจ้ะ สำหรับ ผลฮานอยมื้อนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆเนาะแนวทางของเฮาเข้าแค่รอบเฉพาะกิจจับคู่เข้าแค่รอบเฉพาะกิจรอบแรกเนาะที่เลือกก็พลาดไปเนาะจ้ะก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆเนาะสำหรับหา2332กระจับบ่เข้าเนาะจ้ะโอ้โหฮานอยช่วงนี้เนาะอย่างเลขเบิ้ลกะเมื่อวานเบิ้ล8877 5544เบิ้ลกะบ่มาจักหน่อยเนาะฮานอยช่วงนี้ถือว่าจับทางยากจะเบิ้ลปานนั้นชนกันปานนั้นกะ เบิ้ลบ่มาให้จักหน่อยเลยปกติถ้าชนกันขนาดนั้นเบิ้ลต้องมา อย่างมากน้อยสองน้อยจ้ะอันนี้คือเงียบกิ๊บเลยเลขเบิ้ล โอ้โห สำหรับมื้อนี้ก็ตามรุ่นกันต่อค่ะพี่น้องใจแนวทางมีเข่ามีรุดเนาะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้ะมักตัวใดชอบตัวใดก็ฝากนำไปเปรียบเทียบพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งละค่ะน้อยจอยก็ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะจ้ะ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดเนาะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆจ้า มื้อนี้ลุ้นกันต่อจ้า สำหรับ วันนี้ให้ไปที่เด่น 5 4วิ่งรูดจ้าโอ้หาเลขพี่น้อง เด่นพี่น้องจ้าสำหรับมื้อนี้แนวทางของแอจอยก็คือค่อนข้าง อันตรายอยู่นิดหนึ่งเด้อจ้า2สูตร3สูตรชนกันอยู่5 5 5 5 5นี่คือ1ตัว2ตัว3ตัว4ตัว5ตัว6ตัวกันเลยทีเดียว สำหรับฮานอยมื้อนี้โอ้โห3ตัวบนบ่แม่นสิมาเลข ตองสำหรับพี่น้องชนกันคัก5 5 5สำหรับเลขเบิ้ลจะ55แล้วก็66จะสำหรับ44นี่คือน้อย เด่นมัดรวมชนกันกับเด่น น้อย VIP จ้าเพราะฉะนั้นเบิ้ลมื้อนี้ก็คือ66 55แล้วก็44แต่ว่า55นี่ชนกันหลายตัวหลายสูตรคัก4ตัว5ตัว6ตัวเลย โอ้ถ้ามา3ตัวบนตองหานี่สุดยอดเลยนะนี่ เสียดายบ่ได้จับเลขตองเนาะ จับคู่จะ52 53 57 56สำหรับเด่น4วิ่งรูด4 42 43 45 46มื้อนี้แอดจอยขอเอา55เนาะเลข สำหรับ55นี่บ่ฮู้ว่าสิมาตามสูตรหรือบ่เด้อค่ะพี่น้องจะพิจารณากันเบิ่งเนาะ ตามที่เคยบอกไปในต้นคลิปเลยเนาะจะมักตัวใดชอบตัวใดพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งเนาะจะบางเถื่อบางครั้งก็อย่างที่เคยบอกไปเนาะจะชนกันมากก็มีชนกันแล้วบ่มากก็มีเนาะ ฮานอยเอาใจยากเนาะจะสำหรับ ตัวกันจาน1 1 3วัน14นี่คือ2เด้งเลยเนาะ15 16 47จ้ะ3ตัวบน512 255 766 545จ้ะ สำหรับตัวเน้นจ้า ถามมา3ตัวบนถามมาตองหาเสียดายแย่เนาะ หาซูนกันตั้งหลายตัว766 545กันเน้นไปที่16 15 45 46เบิ้ล55 57 53แนวทางฮานอยถ้าอยู่ในช่วงแบบว่า เขาเลขเบิ้ลนี่ก็ เขาเลขตองตอง30ตองสีมาก็รู้สึกว่าจับทางยากเด้อถ้าเข้าสู่ในโหมดเลขตองนี่ ฮานอย สำหรับฮานอยมื้อนี้ก็ตามนี่เลยจ้ะสำหรับมัดรวมแอดจอยให้4น้อยจ้ะพี่น้องจ้ะเฉพาะกิจถึง VIP จะหรือว่ามักอยู่ในฮานอยรอบใดอันนี้ก็พิจารณาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งละกันจะเผื่อมีตัวมักตัวชอบตัวที่ตรงใจกันจังคอยตามเนาะมื้อนี้ก็คอยมาปังๆคอยมาเด้งๆละกันเนาะจ้ะขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามจากขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางสุขดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าสวัสดีจ้า